อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาร้านนี้ค่ะเป็นบ้านเลยนะคะขอบอกเลยว่าสวยมากร้านนี้ชื่อว่าพาเฟ่โดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยค่ะรายได้จากการจำหน่ายจะสมทบทุนมูลนิธิเพื่อนพึ่งภายามยากนะคะพูดคุยกับผู้จัดการพาเฟ่คุณณัชพงศ์อัศวการคุณณัฐสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณหรีดครับสวัสดีครับ
เข้ามาที่ร้านนี้ต้องแต่งตัวมาด้วยนะมันจะดูเลิศมากก็แล้วสวยทุกมุมไปฟังจากคุณณัฐจ้ะ
ก็ร้านพาเฟ่นะครับอยู่ในมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากนะครับซึ่งในร้านพาเฟ่เนี่ยประกอบไปด้วยสองร้านด้วยกันนะครับก็จะมีร้านพาเฟ่แล้วก็จะร้านพึ่งพานะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของร้านพาเฟ่ก็จะเป็นผสมทั้งคาเฟ่แล้วก็อาหารนะครับอาหารเนี่ยเป็นตำรับของชาววังแล้วก็ขนมหาทานยากขนมชาววังครับผม
ไปเมนูสองสำรับสำรับแรกชื่อว่า
สำหรับพาเฟ่นะครับก็จะมีแกงเขียวหวานนะครับผมซึ่งเป็นตำรับของวังเทเวศเลยนะครับซึ่งเราใช้สะโพกไก่นะครับผมให้ความนุ่มนะครับละมุนแล้วก็ตัวน้ำเนี่ยครับเราจะมีความเข้มข้นกว่าปกติครับผมแล้วก็จะมีตัวยำส้มโอเป็นยำส้มโอโบราณเป็นตำรับของวังเทเวศเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งมีทั้งส้มโอกุ้งแล้วก็มีไก่ฉีกนะครับผม
ค่ะ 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 อืมค่ะ และส้มโอต้องเป็น
จากอัมพวาครับ
เพราะว่ามันจะมีเนื้อให้กัดและหวานมากไปหมูหวานผัดกะปิจ้ะ
หมูหวานผัดกะปินะครับกะปิเราได้มาจากทางตรังนะครับซึ่งจะให้ความหวานแล้วก็มีความเค็มเล็กน้อยจากกะปิแล้วก็หอมจากกะปินะครับผมในเซตก็ยังมีหมูก้อนทอดนะครับผมแล้วก็จะมีตัวที่เป็นน้ำพริกอ่องด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นบัวลอยเผือกนะครับจากห้องเครื่องวังเทเวศมาสอนเองเลยนะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะคุณมาปั๊บนะสั่งเลยเอาสำรับพาเฟ่ก็จะมาแบบนี้เลยนะคะแต่ไปอีกหนึ่งสำรับมาอีกวันหนึ่งสำรับข้าวมันส้มตำ
ตัวข้าวมันส้มตำเนี่ยครับเรานำข้าวสวยไปหุงกับน้ำกะทิก็จะให้ความหอมความมันทานคู่กับส้มตำนะครับผมซึ่งในสำรับเนี่ยก็จะมีแกงเขียวหวานด้วยมีหมูฝอยแล้วก็จะมีน้ำพริกมะขามครับผมทานแกล้มกันไปได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้ไม่ต้องเคลมเพราะว่าของจริงเพราะมาจากวังเทเวศนะคะเครื่องดื่มเป็นไงจ๊ะ
เครื่องดื่มเนี่ยครับเราก็มีการนำเมล็ดกาแฟนะครับจากชุมชนที่มาจากวาวีนะครับผมแล้วก็จะมีตัวโกโก้ที่พิเศษเลยนะครับมาจากนครศรีธรรมราชนะครับสามารถมาเลือกดื่มได้เลยครับในวันนี้ที่เห็นก็จะมีอเมริกาโน่มีลาเต้มีชาไทยมีโกโก้ครับ
ค่ะ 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 มาที่พาเฟ่นี้นะคะหนึ่งได้เช็คอินถ่ายรูปมุมสวยๆเลยค่ะสองอาหารอร่อยชาววังของแท้แน่นอนค่ะสามอ้อซื้อของฝากได้อีกสุดท้ายช้อปปิ้งของชุมชนนะคะเปิดปิดยังไงจ๊ะ
ก็ร้านจะเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะครับผมแล้วก็จะเปิดรอบพิเศษคือวันเสาร์สุดท้ายของเดือนครับ
ทุกๆการจ่ายของท่านมันหมายถึงการได้ร่วมแบ่งปันค่ะวันนี้หรีดต้องขอการันตีจริงๆเลยนะคะให้กับพาเฟ่โดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากถนนเพชรบุรีเป็นอร่อย และ
เชิญมาได้ที่พาเฟ่โดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากตั้งอยู่ที่ถนนเพชรบุรีพญาไทภายในมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านพาเฟ่โดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากคือเซตนี้เลยครับ
ติดตามข้อมูลดีๆได้เลยนะคะ พร้อมโปรโมชั่นเลิศๆผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้ แอดเลยนะคะ อร่อยเลิศคุณหรีดค่ะ สวัสดีค่ะ